เอาแล้วครับตอนนี้ ได้เวลาแล้วครับ
แหม่มุ้ย นี่สอบมันปักกูอยู่
เอาแล้วครับ หมัดแรกครับ เพื่อได้ไปดอกว่า
แต่แต่บ่ได้มากครับ
คือคือสิบ่บ่บ่ได้ไปดอก บ้านคือบ้าน
โคตรหัวสองตอด ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปหน้าบาดแดดรู้สึกว่าแตก
ลุกไหมเลยครับบ่เตะ
มันแห้งกัน แห้งแห้งหนองอยู่ สายบัวนี่ไงล่ะนี่
เอาไป
ต้องซี่ด้วย
ไปตองกรุงให้หลายโหลดนะ
นี่ต้องกุ้งด้วย จะได้ผมมาไปต่อกันเนาะ
ไปบ่ยากหายาใส่อยู่หรอก
ว่าเก็บง่ายกว่าอย่างที่เรา
เนี่ยยังใส่จอดๆอยู่บ่
ปลาหมุนตุ่ม
มุนแล้วกูรำคนนี่เลยเนาะ
เนาะ ใส่หอยอย่าไปจอบอน เอาแล้วครับสอกกึมครับ
เริ่มกันได้ได้ได้แล้ว
สอก
ว่าหาก้อนทัน
สอกกึมเอาแล้ว
หมดแล้วพี่น้องเขาฟังอย่างดี
เตรียมพร้อมเลยเอาเลย
สามสองหนึ่งไป
ฮึบ ไปแล้วครับสอกกึมครับโอ้แตกอยู่ตัวนี้
ปัดพื้นไปเลย
โอ้โอ้พี่อวดอวดว่าพี่
ยินเหยียบไปยังบ่อยู่
พี่พี่ฮอดพี่แล้วพี่
คือ
พี่
เราไม่ท้อหา
โอ้เฮ็ดจะได้เข้มันออกอย่างนี้
กูลูกูลูไปเหยียบยินรัดมันบอกมันหัวยังบ่อยู่เลยละ
เอาแล้วครับออกแล้วตัวหนึ่งครับสอกกึมทำงานอีกแล้ว
ยินเหยียบมันลมแห้งหลาย
ไอ้
เหยียบไปยังบ่อยู่เห็นพังออกไปเลยมุดตุ่มไปเลยนะ
ตีนเหี้ยกูวะ
เอาขอคือหา บ่เห็น <laughs> ขอนใหม่วะ
โอ้
มันสาบอนบอนตะเทียแรกกัน
นี่ งูพี่น้อง ใช่ยังไง
อัน บอกไงว่าอุ้ยไปตองไปยั
อยากพาก
เอาแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้ลงไปแล้วสามผืนครับ
พ่อบ่
เอาใส่ตัวไหนจังสิบ่ตายเหรอ กระสั่ง
อย่ายามแหน่ถุงถุงเสียนั่น
ใส่ถุงแยง
ถุงใหญ่ข่อยมันบ่ได้มานั่น
อันที่ดาไปตอบกู วุ้นพ่อพูด
จังได้เหยียดขี้แน่วะ
ทำรามอยู่
จะเสืออยู่ใส่
หามัน ว่าจะตัวเขาแน่มัน
ถุงกระเทียวเจ้าอยู่ใส่
คนใช้อยู่ทีมนั่นละโอ้
เอาแล้วครับขืนแล้วหนึ่งครับ
ปลาอยู่ทั้งไปเถิดอยู่นะคือเรื่องยี เหยียบกูเพราะกับอยู่
มาแล้วหนึ่งตัวโอ้โหครับ โอ้ปลาสมบูรณ์ดี
เห็นหรอข้างนี้
ไม่มีแผล
ปลาก็ถือแผลเว้ย เหยียบออกจากไม่พอไปชัดโลด
ตระสู้ลงไปอันนี้ก็ยังบูบั่มบูบั่มอยู่ เอาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มัดแรกครับ
ปลายังมาอยู่ข้างแห
โอ้ซ้ำหำเจ้าของไง
ปลากระไดหมุนมาอยู่ข้าง
โอ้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 วุ่นวุ่นวุ่นอยู่พี่ พุ่นไปแล้วไพ่พุ่น
ไอ้จะจวดลงมา
โอ้แหเก่งวันนี้หามันขึ้นลวงไปหอดพุ่นเลย
ดวง
หมอมันแกน
โอ้ไปแล้ว
เอามันคือหอด
อืมไพ่อยู่พุ่นตะละไม่สูบตาแหเจ้าบ่
ออกเงี้ยข่อยบ่วะ
พุ่นไปหอดพุ่นละพุ่น โอ้
บนมา
โอ้เราใจครับ มาแล้วกึม เดี๋ยวเราก็สร้างมาใส่ดีกว่าปะ เอาอีกแล้วครับ เอาสร้างไปใส่ปลาครับ ต้องวางไว้หลายๆจุด เบอร์เบิ่งมันจะคุมโบนะครับ โอ้ยตัวหลานไผ่กึมเอ้ย ใช่ไหม นี่นี่ยังขี้แหพี่
ก็นั่นแหละ
ปลาก็อยากออกกล้อง
ปลายังไม่ใช่อะไรเลย
ไปมัดไว้ต้นนั่น
โอ้ไปแล้ว
มา มันมันอยู่ข้างแห
เอาส่งมาลง อ๋อ โอ้คือหมันนะครับ
มันมาสิมันหมุนของแหที่มันหันนี่ มันสิวร้ายอยู่ ตื่นตามสวัสดิ์
ผุนไผ่อยู่ข้างหลังมันหรือไผ่ไปทางผุน
ปลามาตัวมันเต้นไปเลยดิ
บ่
แล้วแล้ว
เอาแล้วครับตอนนี้ ได้เวลาแล้วครับ
แม่มเอ้ย นี่สอบยังปักกูอยู่
นี่ส่วนหนึ่งเลยครับพี่น้องเนี่ย
อ๋อถูกไหม
แต่พอก็เผา โอ้
ปลาหมอ
แสดงว่ามีสองอยู่สันเนี่ยนี่ปลาเข็งบ่
ที่ก็ประสอบ
เสียละสอบ เรื่องอะไรนะ โอ้มันปลาเข็งขุดกู มันเป็นขี้เดียดไปดูไปดู หมกคุมได้นะจงไว้
โคตรเป็นยังไงสิ โอ้แหงเก็บติดตีกู
ไปเหรอแล้วทุกคน โอ้ปลาเข็งเดี๋ยวพูดละไรแม่อยู่เลยเนาะ
ไว้ปีไปเลย
ตัวปลาดุกครับพี่น้องผ้าเฮียซี
จับตีนลันตีนนะ
สามตัวห้าสิบนะคือคุณภาพ ปลาเข็ง
ให้เจ้าบ่
เอานะข่อยอยู่ผลถึงสองเลยแม่เจ้าแม่นบ่ยัง
ว่าเขาขึ้น
เหี้ยข่อยเหี้ยข่อย
ข่อยเต็มด้วย
อืม
ว่ามีเจ้าของก็ไว้นี่ละ
อืม
ครบแล้วบ่
ไม่ไผกันแล้วแต่ดอกดิ
เริ่มไม่บ่บาน
นี่มาเนี่ยประคออะไร
ยังพี่ครับแต่ว่าโคอะไรเนาะ
ไอ้เงียบว่ะนี่
ปลาเข็ง
ใส่เลย นี่เราก็เจอก็ได้
เอามันบ่ตายเนาะ ไปตัวแล้ว
เออนี่ล่ะตัวสำคัญตึงๆนะ ตัวหนึ่งนี่
สองสาม
นี่ตัวหนึ่งนี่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 
ตายตาย
นั่นนั่น
นี่บ่
เออ
ใครจะเอาตัวตายอ่ะ
ฮะ
เอาใส่ไปโหลดยังใส่ไปโหลด
สาม ฮะ
ฮะ
ฮะพ่อใหญ่บ่
มันบ่มีผู้อยากได้
อืม
ไป
ตายกินเป็นเงินเลย
เหยียบไว้ถ้าหมกเลยหนึ่งมือล้นก็ได้ละ
ใส่เข้าไป
ไปต้มกับขามันตายก่อนนะ
ใส่เขา
เออยังอีกผู้หนึ่ง
ใส่คู่หน่อยที่คู่หนึ่ง
สองตัว
เออ
เออ
ปลาดุกบคูบาน
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวพอคอแล้วกัน
ขอสักก่อน
<laughs> ฟันเครื่อง
ให้มันเป็นๆก่อนนะ
นี่ ตายยังเอาตาย
เอา อืม ยังบ่อยากเข่าอยู่ เออเอ้ยตัวนี้บ่ได้หักเงียงเลยนี่
บ่แล้วของบ่หักแล้ว
โอ้ย มีวาง
โอ้ย
ย่านเว้ย
โอ้ย
หาเพียงจับเนี่ย ปลาคอเลยมันตายนี่
อืมพอไปสักวัน
เอาปลาดุก
โอ้ย
ปล่อยมันสักวัน
เรียนไทยเอาปลาดุก
ตาปุ่ง
ข่อยบ่ ประคอก่อนเนาะ
อืมคอก่อน
พอไป
เดี๋ยวประคอหนึ่งสอง สาม
ไปเบิดเลยใส่เลย ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวหน่อยสองที่
สาม หนึ่งสองสามสี่
เอาลูกบ่หน่อยไต
ห้า
ของบ่ดอก ปันนั่นออกด้วย ให้หมู่ไป
เอาพ่อไง เอาบ่บ่
บ่บ่ มาพี่
เอา
ใช่
นี่เถอะ นี่ละ
ตะละไป ไปคู่นั้นใส่นั่นไป ปลาเข็งบานนี่
เอา
เข็งใส่ถือผู้ละสองอยู่ตัวสองสองสอง นั่นตัวหนึ่งนั่น
สอง สี่หก ใส่อีกตัวหนึ่ง
นั่นเดี๋ยวนั่น
สองสี่โอ้ยมันในป่า เอาตัวใส่กับปลาดุกหมดร่าง
เดี๋ยวเจีย
ของปลาดุกตัวเดียวพอใช่
เอาปลาดุกคือกันเอาไปปลากิ้งยิบเอาเดี๋ยวปลาดุกตัวเดียวนี่
ไปเชียงยิบไป กับตลาดอะไร
ปลาดุกใช่นี่นะคือ
เออเอาไปใส่ที่เราเอาออกนี้ที่เราปลุกมัน
เอาตัวนี้มาพ่อใหญ่ตัวนี้สันเอาพ่อใหญ่
ไป
อืม
ว่าไม่เกี่ยวหรอก
เอาแบ่งกันจับกระเอาไปตัวนี้
เอาจับจี๊บให้แน่หน่อย
อ๋อยังบ่ยับบ่ายเนาะปลาดุกนี่หักยังอืม
บ่ฮัก
เป็นโคกเลยยังว่าอย่าบายอยู่มัน
บ่ฮักบวกหมู่บายดิ
อืม
เขาเกี่ยวปลาดุก
เก็บเอาเคียงหวาน
เขาเก็บปลาดุก
จะทิ้งให้เพิ่น
ตัวมันแพง
เมียนตัว
อืมแต่มันแพง
เนี่ย
นั่น
เห็นกูมัดคือกันแล้ววะ
มาคือกันแต่ว่า
ไม่ใหญ่เลย
เอา เบิด
เบิดตัวบอลแลนดูแลดูแลนี่ตัว
เบิดตาบ่
ยักเบิ่งเอาเด้อ้
เอ
เอาเบิดเนี่ย
ย ครับพี่น้องครับ ปลาหลาครับ
กินผัก
เอาให้เบิดเด้อติดโคกแล้วว่าจะมันเอาค่าโคกแล้ว
น้องกินสวยครับ
เอาไปล้างก่อน
น้องนี่เจ้าของหน้าเพิ่นให้ตึกซื่อๆครับพี่น้องบ่ได้เสียเงิน
เพิ่นก็ซื้อมาให้กิน
เราซื้อไม่กินบัดแต่เพิ่นเอาเมื่อก็สองสามหมื่นตัว
โอ้ ใคร ใครแม่นใครแม่นได้แบ่งกันเบิดอ่ะเนาะ
โอ้ยมองไว้เนาะ
บ่มีหมอง
เอาเมื่อไหวดอกข่อยมีปัญญาเมื่อดอกข่อยรวดข่อยนี่
ว่าทั้งสบาย
บ่ให้เราเมื่อบักหลายเด้ แยก พวกแค่บ้านยิงแล้ว
เมื่อก็ได้
อืมโอ้คนเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนั่น
เพิ่นเฮ็ดบุญบ่
บ่แล้วไปตึก
บ่เห็น
โอ้
อยู่นี่แหละ
หนัก
เขาบอกจิตไปกินซื่อๆ
บ่อยู่ในบ้านก็หลาย
ว่ามันใส่เบ็ดมาวะ
บ่ได้เว้าเรื่องข้าวปุ้น
ก็หลายแบงอยู่ว่า
กึมเอ้ย
เมื่อก็ได้
หนักอีตึงเว้ย
ได้แอร์ตกตกตัว
ครับนี่ตัว
ตะม่วน
นี่ปิดดีบ่ฟ้า
ไหวบ่ทึก
เงียงเงียงคงดวงเดียววะนะว่าดึกซอยได้บาด
บ่ทึกซอยเลย บ่ทึกซอยเลย
ดึกซอยเลย บอกไปก่อน
มันตึกก็ว่าสิได้มันอยู่ที่บ้าน ทำแล้วมั้ย
เดี๋ยวถ้าเบิ่งสงกรานต์ตรงนี้ส่วนเรามาตึกหนองเชิงนี้
ย่าน คืออยู่นั่น